เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยตลาดอะไรอยู่ในสวนมะพร้าวนะฮะมันถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าตลาดนี้นะครับ อยู่ในสวนมะพร้าวจริงๆนะครับตลาดนี้ชื่อว่ากาดบะป๊าวหรือว่าบะป๊าวเนี่ยภาษาเหนือแปลว่ามะพร้าวนั่นเองนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับตลาดนี้เป็นตลาดแบบว่าสามารถที่จะมาเดินเล่น เดินช็อปเดินชิมมีของให้เลือกเยอะมากและที่สำคัญคือชาวต่างชาติเยอะมาก เยอะสุดๆเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศของตลาดนี้เป็นยังไงนะครับกาดบะป๊าวตามมาเลยนะฮะ คือตลาดนะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีซุ้มแบบเรียงรายเป็นแถวยาวไปเลยนะครับแล้วก็จะมีอาหารการกินเนี่ยเลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบนี้อย่างเงี้ยชาวต่างชาติเขาก็จะชอบนะฮะร้านนี้น่ารักมากเดี๋ยวผมพาไปดู
ขนมไหมคะขนมไทยค่ะ
โอ้ยขายดีจังเลยอะ นี่เดี๋ยวผู้ช่วยขายอันนี้
ข้าวจี่ค่ะให้ชิมอันนึง
ข้าวจี่นี่ข้าวฮะโอ้โหแล้วนี่คือ คึกคักมากเลยนะใครให้แต่งตัวเนี่ย
อ๋อเพราะว่ามาเป็นวันวันนี้ลูกดอยมาเจ้า
<laughs> วันนี้ลูกดอยมาแปลว่าวันอื่นอาจจะเป็นสไตล์อื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เปิ้นฮ้องไข่ปาล์มเจ้า
อุ้ยอันนี้เป็น ไข่ปะไข่
เอาค่ะเอาไข่มาหมกในใบตองเปิ้นฮ้องว่าไข่ปาล์มเจ้า
อ๋อ ไม่ขายเลยอันนี้จะจะซื้อเนี่ย
เออเออมาเจอให้จีมจากใจ
อืม
โอเคค่ะ
อร่อยมาก
โอเคยกมือ
ยกฮื้อยกให้อ่า ยังไม่ทันพูดจาอะไรกันเลยนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าคนโบราณแท้เปิ้นจะบะใจจะบะใจจอนนะจะเปิ้นจะเอาเข็มกะลัดออกอะจ้ะ
เราก็งอบอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วเปิ้นก็กินเนี่ยอย่างกับพิซซ่าอะจ้ะอย่างอย่างอย่างบางเงี้ยเนี่ยจ้ะ
หนอยะอย่างนี้เลย
เออประมาณเนี้ยนี่คนโบราณเปิ้นจะกิน
นี่อยู่อีกนิดหน่อยน่าจะหมดถาดเลยนะฮะ
เออเป็นอย่างยินดีเจ้า
<laughs> อ่ะแม่เก็บไว้ขายมั่ง
เป็นอย่างเจ้า
นะเดี๋ยวอันนี้ผู้เอาไปผู้กินแล้ว
เออเออเออเอาจิ้มกล้วยไม่รู้ละ
อืมโอ้หวานจังเลยอะตลาดนี้เปิดทุกวันไหมฮะ
อ๋อมีเฉพาะเอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
รับเงินสำเร็จค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามก็แม่ค้าก็เริ่มหมดละ
สิบห้าบาท
เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองบ่ายสามก็จบแล้ว
ไปละกลับบ้านกันละ
อ๋อโอเค
เหนื่อย
มาได้เลยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
จ้ายินดีต้อนรับนะ
ตลาดน่ารักมากเดี๋ยวผู้พาไปดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ของซื้อของขายหลากหลายมากนะครับนี่อย่างร้านนี้ใครอยากได้ผัก ก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็อูร้านนี้หอมมากเลยสวัสดีนะครับ จุกจังอบวุ้นเส้น โอ้โห แน่นอนขายขายเมนูอบวุ้นเส้นนะครับ ร้านนี้จุกจังนี่กินอะไรถึงจุกบ้าง
ค่ะ
ไหนมีเมนูด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีค่ะ เป็นเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
อ่า จ้ะ
แล้วก็มีเบคอน มีหมูสามชั้น แล้วก็เป็นตีนไก่ของเรา
จ้ะ
ตีนไก่เราจะไปทอดก่อน
ว้าว อ๋อ
แล้วก็ไปตุ๋นด้วยน้ำพะโล้ แล้วก็มาอบวุ้นเส้นค่ะ
ครับ อินทผลัมขายยังไงครับ มีแบบ
อ่ามีพันสองพันนะคะ
จ้ะ
บาฮีแดงกับบาฮีเหลือง
อืม อันนี้เหลือง ขอขอลองแดงด้วยได้ไหม
ขอแดง แดงนี่มันจะพิเศษกว่าเหลืองตรงที่ว่าเนื้อสัมผัสของมันจะหนากว่า แล้วมันจะหวานกว่าจ้ะ
อืม อืม อ่า หวานกว่า
ใช่
อืมผมเอาเหลืองสองแดงหนึ่ง กล่องละห้าสิบบาทนะครับ
ก็ได้เอาเป็นกล่องก็ได้จ้ะ
ถ้าเป็นสีแดงจะแพงขึ้นมาหน่อย กล่องละเจ็ดสิบ มาอินทผลัมครับส่วนใครนะครับอยากได้ของแบบของฝากนะครับ ของจุกจิกน่ารักน่ารักนี่ร้านนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบเป็นช้างเป็นงานคราฟต์อะไรพวกนี้นะมีหมดเลยนะครับดินสงดินสอเนี่ยร้านนี้ก็ถือว่าน่ารักเป็นหนึ่งร้านที่น่าแวะเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชอบงานคราฟต์นะฮะนี่แวะมานี่ร้านนี้เดินเหนื่อยๆก็ต้องกินน้ำหน่อยอันนี้ขายอะไรแม่โกโก้
มีโกโก้
เออ
สดๆ จากสวนเลยนะจ๊ะ เข้าดู YouTube บ้านแม่ได้สุวรรณมารีบ้านสวนแม่ริมเชียงใหม่ แต่แม่ได้ออร์แกนิกมาเจ็ดปีนะคะ
นี่
จ้ะ
เดี๋ยวกดกดปุ๊บแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษ
นี่ ฮะ Yes อ่า Welcome to Coconut Market สุวรรณมาลี Organic My Shop.
อ๋อนี่เป็น ไง
Yes, fresh cocoa
นี่แม่พูด
one hundred percent.
เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างที่บอกว่าตลาดนี้
Yes, and lemon. อ่า my farm, my farm.
ตลาดนี้
อ่า and this lemon tea.
อันนี้คือแม่ปลูกเองเหรอครับ
ปลูกเองที่บ้านเพราะว่า
นะครับ
อ่า แม่เป็น spa manager massage teacher
เดี๋ยวก่อนนะแม่นวดได้เก่งเหรอ
ได้ก็
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม้
ได
มาคือมีมีโกโก้ทำโกโก้ด้วยนะครับ
นี่มีช็อกโกแลตมีเลมอนชิมได้
ช็อกโกแลต อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค
แล้วก็นวดด้วย
ใช่
ตอกเส้นอีกนะครับ
อ่าเดี๋ยว bamboo massage just moment, please.
โอ้นี่ ครบเลยนะฮะ
Yes ครบวงจร
คือมาร้านเดียวนะแวะซุ้มเดียวครบ
อ่า ครบหมดเลยดูใบ cer ก่อนลูกดูใบ cer
เฮ้ย โห
สุดยอดลูก
กระตุ้นเลยอะกระ
คิดโอ้โท
กระตุ้นสมองเลยอะ
yes
ช่วยตอกส่วนที่ทึบที่สุดของ
โอ้ได้เดี๋ยวแม่เอาก้นให้
ของพูดหน่อย <laughs> โอ้
เดี๋ยวน้องจะนั่งเก้าอี้สูงเดี๋ยวแม่ยกขาให้เดี๋ยวจะ
นะ พอแล้วพอแล้วแม่นี่
ไม่นวดหน้าขาแล้วจะถูกใจ
ให้ให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยคือมืออาชีพของแท้
อ่า yes
ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปผู้อีกหนึ่งรายการคือขอโกโก้แก้วหนึ่ง
yes ได้
ได้ไหม
อ่ะได้
ใครผ่านมานะครับแวะมาเที่ยวกาดบะป๊าวนะครับ แวะได้เลยสุวรรณมาลีออร์แกนิกใครอยากกินโกโก้สดๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แวะร้านแม่ได้น่ารัก โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของที่เป็นงาน craft handmade นะครับเสื้อผ้าของฝากของจุกจิกน่ารักเนี่ยมาได้เลยนะครับมีเพียบเรียงยาวไปเลยนะครับยาวมาก กาดบะป๊าวนี้นะครับ ไม่ถึงกับว่าใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กนะครับคือสามารถเดินเป็นวงกลมได้เลยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของสวนมะพร้าวเนี่ยอยู่ตรงกลางของกาดนะฮะ สวยมากถ่ายรูปก็ได้ของซื้อของขายนี่ก็เพียบเลยนะฮะ อย่างโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแบบงานคราฟต์แบบ handmade นะครับอย่างร้านนี้เนี่ยสวยมากนะครับ สังเกตว่าจะเอาผ้าเนี่ยแล้วก็เอาใบไม้ที่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับเหมือนเป็นงานพิมพ์เนาะตัวนึงประมาณสองอาทิตย์นี่กว่าจะได้นะเพราะฉะนั้นราคาก็ อยู่ที่ความยากง่ายของการทำด้วยนะครับแต่สวยมากนะครับร้านนี้ มากาดบะป๊าวนะครับก็ต้องปิดท้ายด้วยไอติมมะพร้าวนะครับเห็นคนต่อคิวเยอะมากนี่ผมได้มาแล้วนะครับถ้วยห้าสิบบาทเป็นไอติมมะพร้าวแบบล้วนๆเลยใส่เครื่องเองได้เลยตามใจชอบนะฮะ คนเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่จะมาเที่ยวที่กาดนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแวะมาได้เลยนะครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นนะฮะ มีของกินของใช้นะครับมีงานคราฟต์เสื้อผ้ามีของฝากมีเพียบเลยนะครับลองมาเดินดูเพลินแน่นอนนะครับกาดบะป๊าวเออ